สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมปลายทางจะเจอคู่แท้ไหมเราฟังคำนายความรักแบบแรนดอมของชาวธาตุลมกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณนะครับคุณมีโอกาสจะเจอคู่แท้รักแท้คู่ที่มั่นคงหรือเปล่ามาฟังคำนายแบบแรนดอมกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับชาวธาตุลมจะเป็นยังไงนะครับเปิดมาดูเซตแรกนี้นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่ามวลไปด้วยความสำเร็จและความสมหวังกับเรื่องของความรักนะครับปลายทางนะครับในเรื่องของความรักคุณจะประสบความสำเร็จและไปต่อได้แบบยาวๆกับเรื่องของความรักนะครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณจะสุขสมหวังและมั่นคงสำหรับใจที่คุณหวังไว้เลยนะครับใครที่มีคู่ครองคู่รักแฟนนะครับหรือว่าคู่ครองมุมมองที่ดีนะครับหรือว่าพร้อมที่จะไปต่อกับเรื่องความรักในขณะนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะสำเร็จและสมหวังกับเรื่องของความรักมากๆครับผมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับตัวคุณมากๆนะครับมุมมองความรักณขณะนี้อาจจะดูกระท่อนกระแท่นอาจจะดูเป็นฝ่ายที่คุณเป็นผู้ให้นะครับกับเรื่องของความรักมากเกินไปหน่อยแต่สุดท้ายแล้วคุณจะช่วยกันประคับประคองพยุงกันไปจนสุดทางในเรื่องของความรักนะครับผมบอกเลยว่าอยู่กันไปจนจากกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณกลมกล่อมและไปอย่างดีครับเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างปลายทางจะเจอคู่แท้ไหมนะครับเปิดมาดูเซตที่2นี้นะครับต้องบอกเลยว่าในเรื่องของความรักเองแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นคนทุ่มเทกับเรื่องของความรักนะครับเป็นคนที่ให้ใจกับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เป็นคนที่ให้คุณค่ากับเรื่องของความรักมากกว่านะครับอันนี้บอกเลยว่าฝ่ายที่รักกันรักใครมากกว่าเนี่ยต้องเป็นชาวธาตุลมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชาวธาตุลมเองเนี่ยค่อนข้างคาดหวังกับเรื่องของความรักไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวหมายถึงเรื่องของการงานนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตด้วยก็ตามนะครับเป็นคนที่คาดหวังและมีเป้าหมายสำหรับชีวิตเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมเนี่ยจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของความรักการงานนะครับและเรื่องของการมีครอบครัวนะครับรวมถึงมุมมองกับเรื่องของความรักนะครับในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะคุณจะเป็นคนคุมสถานการณ์และก็ควบคุมในเรื่องของความรักได้ดีมากๆครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับจะเจอคู่แท้ไหมนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าความสุขสำเร็จและความสมหวังนะครับเป็นไปอย่างดีงามนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะครับใครที่กำลังเริ่มต้นในความรักนะครับค่อยๆประคับประคองไปในช่วงนี้นะครับค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆนะครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีมุมมองที่ดีกับเรื่องความรักนะครับความรักของคุณนะครับมีโอกาสจะจบลงนะครับรวมถึงมีโอกาสที่จะไปต่อได้ยากอยู่บ้างแต่สุดท้ายก็จะวนกลับมาหากันวนเวียนกันอยู่แบบนั้นนะครับเลิกกันไม่ขาดตัดกันไม่ได้เป็นคู่ครองที่ดีนะครับรวมถึงมีมุมมองในการไปต่ออย่างชัดเจนมากๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับของชาวธาตุลมมากๆนะครับสำหรับคู่ครองและความรักนะครับคุณจะประสบความสำเร็จมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับของจาก12ราศีนะครับของชาวธาตุลมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับรวมถึงคู่แท้คู่ครองนะครับจะคบกันไปแบบยาวๆจนสุดทางเลยครับ